No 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 เจ็บคอลูก ไปร้องทำไม พอใจ
พอใจอยู่แล้ว หยุด
เล่นกับพี่บอส เล่นกับพี่บอสเล่นกับพี่บอสทางนี้
หยุดหยุดหยุด หยุด เป็นอะไร
ดุ ดุลิลลี่ พอใจ เสียงดังทำไม
ไปดูลิลลี่ทำไม ไปดูลิลลี่ มันอยู่เฉยๆ อย่าไปขู่ลิลลี่ อย่าไปขู่ลิลลี่ มันแอบอยู่ใต้โต๊ะ เอ้ย
เล่นกับพี่บอสดีกว่า เล่นกับพี่บอสดีกว่า
โอ๊ย
เบา
ตุ้ม ตุ้ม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 ล้มล้มเลย
<laughs> บอสเป็นลม
ตูม ปุ้ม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  ปุ้ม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  ปุ้ม
เล่นกับพี่บอสทางนี้ บอสไปแล้ว พี่บอสเป็นลมแล้วลูก โน่นโน่นพี่บอสนู่นพี่บอสรออยู่ตรงโน้น
ลิลลี่ อยู่นี่ไง เหนียว
เปิดประตูให้ลิลลี่ออกไปทีละ
บบอก โอ๊ย
รังแกพี่ทำไมล่ะคะ?